พอได้ไหม
เนี่ยนะ
อ่า
ผมอะให้ผมกานะกี่ไร่ครับ
ประ
แปดไร่กว่าเกือบเก้าไร่
เกือบเก้าไร่อ่ะ
ผมตีให้เก้าเกียนก่อน
อ๋อถ้าได้เก้าถ้าได้สิบเกวียนก็เออดีดีหน่อย
อันนี้ผมตีให้แบบอย่างนี้ก่อน
แต่ข้าวฉันนะไม่เคยหนาแล้วไม่เคยเต็มที่ขนาดนี้นะเพราะว่างวดนี้ฉันทำหนามาก
ใช่
มันฉันหวานเก้าลูกอะมันหนาไป
ครับ อ่า ถ้าแปดห้าครับ
อืม
เพราะว่าปีเนี้ยพอหวานน่ะ
พอดี
ฝนมันไม่ลงเลย
อืม
ข้าวมันขึ้นทุกเม็ดอ่ะ
อืม
ใช่
ไอ้แล้วไอ้คนไอ้คนหวานซ่อมอ่ะพอมันจ้างมันแหวะน้ำเสร็จมันหวานซ่อมไว้โอ้โหที่หนาก็หนาโอ้โหฉันเครียด
อืม อ่า ตัวเนี้ยครับ
อืม
ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องเครียดครับแปดห้าสบายมากปกติแล้วมันไม่ค่อยแตกกอ
เออ เออ ไม่ค่อยแตกกอหรอกอืมอืม
ใช่ไหมครับ มันจะไม่แตกกอทีนี้เราได้ต้น
อืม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 
แล้วเราก็ใส่ปุ๋ยไปเท่าที่เราเคยใส่อยู่แล้ว
เนี่ยชายนู้นน่ะ ดีมากเลยฉันใส่
ครับ
ฉันเอาพอฉันฉีดยาฆ่าหญ้ามันมีนิดๆหน่อยๆนะฉันเอายูเรียมาไล่นะโอ้โหทางเนี้ยปูดเลย
อ่า ครับ อืมเพิ่มเลย
พุ่งเลย
ล้ม เห็นไหม
ก็
อืม
ทางนู้นนะปูดเลยนะ
น่าแหละครับ
ชายนู้นนะแล้วซีกนู้นก็ดี
นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่ต้องปล่อยน้ำออกสิ
อืม
ทางนู้นก็ดี
ใช่ไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมาระบายน้ำออกให้มันเหลือน้อยหน่อย
อัน อันเนี้ยคือว่าผมกะเล่นๆ
เหรอ
แต่ผมดูภาพข้าวแล้วอะ
นะได้สักสิบเกวียนก็ดีอ่ะ เพราะว่า เพราะว่าที่ที่ฉันเคยได้เก้าเกวียนนะนะชายนู้นแล้วแต่ก่อนมันเป็นต้นกล้วยหมดเลย
เนี่ย
อืม
หนูกินหมดเลย
อ๋อ
พี่ครับ
ที่ได้เก้าเกวียนนะ
ครับ
หนูกินของฉันตั้งแต่นู้นมานี่หมดเลยนะ
พี่ พี่พี่ต้องมาดูเนี่ยครับ ข้าวอะปกติของเราตรงเนี้ย เม็ดเม็ดตรงเนี้ย
อืม
มันจะไม่ค่อยมี ไม่ค่อยได้ แต่ตรงเนี้ยครับ เนี่ยดูดิ นี่ขนาดยังไม่สุกเต็มหมดเลยนะเนี่ยเนี่ยมันจะไล่ไปเม็ดมันจะเต้งหมดแล้วเนี่ย
ใช่ อืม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 
มันจะได้ก็จะได้
เม็ดใน เม็ดใน
เต็ม
อืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเม็ดในอ่ะ
อืม
อืมอืม
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิเนี่ยเนี่ยดูหลวงเห็นไหม
จะได้เม็ดในเพิ่มขึ้นมาอีก
เนี่ยมันเรื่องเห็นไหมเม็ดมัน
อืม
อืม
เต็มเลยเห็นไหมเนี่ยครับ
อืมอืมอืม
ปกติเราจะไม่ค่อยได้ตรงนี้กัน
ใช่ ถ้าได้สิบกว่าเกวียนนี่เดี๋ยวเจ้านู้นนะนะทำได้สิบสามไร่สิบหกเกวียน
อ่าครับ เดี๋ยวเราลองมาวัด
อืม
สิบหกสิบ
กัน
เดี๋ยวเราลองมาวัด
เออ
เดี๋ยวเรา
กัน
ลองมาดู
ลองมาวัดกันครับ
ใช่
ไม่แล้วต้นทุนเราถูกกว่าเขาไงพี่ใส่ขนาดเขาฉีดขนาดเขา
อืมใช่ใช่ เออใช่จ้างเขาใส่ปุ๋ยโดนเขาคิดร้อยหนึ่ง
อืม
ไอฉีดคุมไอค่าแมลงเขาคิดเจ็ดสิบบาทหกสิบเก้าเจ็ดสิบ
อืม
อืม
เพราะไอ้ที่
ไล่ละ
ไอ้ที่ผมทำไปเนี่ย ผมไปไปลดต้นทุนตรงไหน ลดตรงปุ๋ยอันนิดนึง
อืม
แต่ลดไอ้ตรงที่ฉีดยาเนี่ย เพราะคนทำเคมีใส่ปุ๋ยฉีดยาอีกอาทิตย์มาฉีดยา
อืม อืม
ทุกอาทิตย์
อีกอาทิตย์มาฉีดยา แต่เราไม่ได้ฉีด
สิบห้าวันยี่สิบวันลองฉีด
มีไหมครับ
ใช่
ที
พี่พี่มาดูได้เลยว่ามัน
ใช่ใช่ฉัน ฉันสามรอบ
ใช่ไหม
ฉีดแค่สามรอบเอง
มันจะลดตรงเนี้ย
อืมอืมอืม
เขาว่าลดต้นทุนได้ยังไงก็นี่แหละครับมาลดตรงเนี้ย
อืมอืม
ได้เยอะ และทีนี้ผลผลิตเดี๋ยวเราก็ลองมาดูกัน
เดี๋ยวลองมาดูอ่า
น่าครับ
ฉันต้องดูก่อน
เกี่ยววันไหนต้องบอกนะพี่
ใช่
โอเคฉันบอก
ครับ
ไอ้ยุม